ธอคือผู้เผยแพร่ลัทธิหรือศาสนา จริงๆ เธอมีชื่อว่าแอน ตัวของแอนเองต้องประสบพบปัญหากับโรคแปลกๆ ที่ทำให้ดวงตาของเธอแตกต่างจากคนทั่วไป ความแตกต่างที่เกิดขึ้นกับเธอทำให้หลายๆ คนมองเธอแปลกแยกออกไป เรื่องราวของพ่อแม่เธอและข่าวลือมากมายว่าแอนนั้น จริงๆ แล้วคือปีศาจได้แพร่กระจายออกมายังชุมชนและวงกว้าง เหมือนดั่งโรคระบาด คนบางกลุ่มถึงกับมีการสนับสนุนให้เธอถูกประหารชีวิตกันไปเลย แอนใช้ชีวิตด้วยความกลัวภัยคุกคามต่างๆ ที่แพร่กระจายออกไปทำให้เธอหยุดคิดและสงสัยไม่ได้เลยเกี่ยวกับข่าวลือบ้าๆนั่น ในวันหนึ่ง คืนที่แอนไม่สามารถนอนหลับได้ เธออยากไปที่สถานศักดิ์สิทธิ์เพื่อแสวงหาความสงบภายใน แต่เมื่อเธอกำลังจะมาถึงไม้ปลายแหลมก็ได้แทงทะลุหัวใจของเธอ แอนที่กำลังจะตายถูกปล่อยทิ้งในที่ที่ห่างไกล ขณะที่เธอกำลังจะจากไปนั้น เธอรับรู้ได้ถึงดวงตาคู่หนึ่ง ที่กำลังจ้องมองดูเธออยู่ แต่สติที่เลือนลางทำให้แอนแยกแยะไม่ออกเลยว่า มันคือดวงตาแห่งความหวังในปาฏิหาริย์หรือดวงตาอันชั่วร้ายกันแน่